ความสุข
บางทีคนเราเจออะไรมากมายเนี่ยกว่าจะผ่านในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี ย้ายงานไม่รู้กี่ครั้ง บางคนเปลี่ยนแฟนไม่รู้กี่คนแล้วไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เจอคนที่ใช่ถูกไหมครับ กว่าจะเจอคนที่ใช่ แล้วมองกลับไปข้างหลังไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แต่ว่า วันนี้แล้วก็วันนี้คือสิ่งที่เราควรจะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อนาคต ถ้าเราคิดว่าเราเจอคนที่ใช่แล้วเราจะต้องหยุดเพื่อ อนาคตของเรา เราไม่ต้องกังวลกับอดีตและไม่ต้องคาดหวังกับอนาคตนะครับ
จริงๆเรื่องราวชีวิตของเราทั้งสองคนเนี่ยหลายๆคนอาจจะคอยติดตามแอนแล้วก็พี่บอยมาต่างหากกันแล้วนะ ก็ เราเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยกว่าจะมีวันนี้ เป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะชอบหรือจะมีความรู้สึกแบบนี้ให้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าเชื่อไหมคะว่า ทุกๆช่วงเวลาหนูจะเจอพี่เขาอยู่ในชีวิตตลอดนะแต่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนคนนี้อะไรเงี้ย จนมาถึงวันนี้ก็ เนี่ยนะเรื่องราวของชีวิตของเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งกรณีศึกษาที่หลายคน อาจจะยังศึกษากันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาชอบกันจริงๆเหรอหรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นใดๆก็ตามแต่นะคะ จริงๆเราพยายามที่จะ ใช้ชีวิตปกติให้มันลบล้างคำสบประมาทพวกนั้นมากๆเลย
รัก หลายคนก็ยังรับไม่ได้เลยนะฮะ แต่ความจริงมันก็คือความจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ มันเป็นไปแล้วค่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆอันนี้จะไม่มีใครได้รู้เลยนอกจากความรู้สึกของเราทั้งสองคนซึ่งแอนคิดว่า อยากจะให้ทุกคนแสดงออกในเรื่องของความรักกันมากขึ้น อย่างเหมือนกับคู่เราก็ถือว่า คิดถึงก็บอกว่าคิดถึงค่ะรักก็บอกว่ารักแค่นั้นเอง
จริงๆกับการใช้ชีวิตที่การเป็นนักร้อง
ใช่
มันยากมากที่จะบอกหรือการแสดงออกเรื่องความรักนะฮะ
ค่ะ
แต่ผมมาคิดอีกทีหนึ่งเราไม่รู้จะตายวันไหนใช่ไหมฮะ วันนี้เราอยากทำอะไรก็ทำไปเลยครับอะไรที่มันคือความสุข
ใช่
แล้วก็กับคนที่เข้าใจแล้วก็รักเราได้ทุกอย่างที่เราเรียกว่าความรักเราก็ต้องแสดงออกว่าเรารักแล้วก็จริงใจกับเขาครับ
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่ข้างเราก็คือคนที่เรารักนะคะ เพราะฉะนั้นฟังคนอื่นได้แต่ว่า ต้องฟังหัวใจตัวเองด้วยนะคะ
ก็เพราะว่าในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า